การทำ BMC คือการรู้ตัวตนของตัวเองที่เราก็จะเป็นแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของ Business Model นะครับขอให้ท่านขายสินค้าในโมเดล 9 ช่องนี้ ทำยังไงให้ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเลย ท่านคิดแผนธุรกิจของท่าน จากโมเดล BMC ให้ครบถ้วน ให้รายละเอียดให้มากกว่านี้ 1 โมเดลธุรกิจ นะครับพูดให้มันรายละเอียดเช่น สมมุติว่าวันนี้ธุรกิจก็คือบริษัท มารุตจำกัดได้นำเสนอสินค้าตัวนี้คือน้ำชากาแฟควรจะทำยอดขายเท่านี้กับกลุ่มลูกค้านี้ แล้วก็ผมมีพันธมิตรโดยการใช้อย่างนี้ แล้วผมจะต้องมีโครงสร้างต้นทุนเป็นแบบนี้เพื่อที่จะทำกำไรเท่านี้ตั้งเป้ายอดขายประมาณนั้น แล้วก็สามารถที่จะเจาะกลุ่มลูกค้าได้อันดับที่ 1 อันดับที่ 2 อันดับที่ 3 อันดับที่ 4 และเราก็จะโฟกัสในเรื่องนี้ การเข้าช่องทางการขายโดยการออนไลน์ หรือเข้าร้านที่โกซากัวหรือแมคโครโลตัสหรือฟู้ดทัส นะเพื่อที่จะกระจายครอบคลุมพื้นที่ลูกค้าโดยส่วนใหญ่ เพื่อให้เกิดประสบความสำเร็จในอนาคตในยอดขาย 1 ล้านต่อปี ผมฝึกให้ท่านทำแผนธุรกิจแบบโมเดล BMC มาปรับปรุงร่วมกันสนุกครับ แต่เอาไปทำได้จริงนะครับ คิดแผนธุรกิจของท่านได้เลยโดย1ตัวสินค้าเช่น 1 ตัวสินค้าอะไรก็ได้เช่นถ้าท่านจะทำธุรกิจด้านส่งออก ท่านจะต้อง บอก แผนธุรกิจของท่านใน 9 ช่องนี้นะครับร้อยเรียงเพื่อจะทำการส่งออกทำอย่างไร 4M เนี่ยเอามาใช้ได้เลยนะ Man Material Management แล้วก็ Money ภายในแต่ละช่องได้ อย่างลึกซึ้งได้เลยไม่มีปัญหาครับให้ถูกต้องครับกิจกรรมไม่จำเป็นต้องมีรายได้แต่มันนำไปสู่รายได้ ต้องเป็นกิจกรรมที่นำไปสู่รายได้นะครับ คือผมบอกแล้วว่าผมได้โฟกัสกิจกรรมที่นำสู่รายได้แต่ถ้าเราทำธุรกิจเพื่อผลกำไรครับ ตามคอนเซ็ปต์ คุณค่าพูดไปแล้ว ความสัมพันธ์กับลูกค้า connection มีหลายรูปแบบจะเอารูปแบบไหน ออกมาในแนวทางไหนได้ทั้งหมดนะครับ ขอให้ตรงกลุ่ม ส่วนเรื่องของ ช่องทางการเข้าถึงลูกค้า แน่นอนออนไลน์มันมีอยู่แล้ว แต่อะไรมันเหมาะกับเราไหมถ้าคุณบอกว่าเข้าต้องวิเคราะห์ออกมาให้เข้า ขยายให้มันเป็นแผนเป็นคู่มือของเราให้ได้ อันนี้คือ BMC บวกกับที่เป็นเกี่ยวกับการเงินและการบัญชีทำเป็นแผนธุรกิจของท่าน